จี พี เอส ซี as a global citizen เราคือแกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้าและพลังงานอัจฉริยะของกลุ่มปตท ที่มุ่งมั่นในการร่วมดูแลโลก พร้อมส่งมอบคุณค่าของพลังงานสะอาด เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน โดยเดินหน้าสู่ Net Zero Emissions มีเป้าหมายการเป็น Carbon Neutral ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกร้อยสาม พร้อมด้วยเป้าหมายการเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาดในพอร์ต นอกจากนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทสามารถที่จะดำเนินการจัดการปัจจัยท้าทายต่างๆได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศในช่วงครึ่งปีแรกของปี และทยอยฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลัง บริษัทได้ดำเนินการรักษาระดับมาตรการป้องกัน และการบริหารจัดการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นสูงสุด เพื่อให้สามารถผลิตไฟฟ้า ไอน้ำ และสาธารณูปโภคได้อย่างมีเสถียรภาพและความมั่นคง ตอบสนองความต้องการใช้ของกลุ่มลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวสู่หนึ่งในสามบริษัทนวัตกรรมพลังงาน ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน จี พี เอส ซี พร้อมเดินหน้าธุรกิจใหม่ จับเทรนด์พลังงานโลก มุ่งสู่พลังงานสะอาด ด้วยกลยุทธ์ สี่ เอส ที่ขับเคลื่อนความยั่งยืน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทมีเป้าหมายทั้งจากการเติบโตของธุรกิจหลัก โดยตั้งเป้ายอดขายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และไอน้ำเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ และการขยายกำลังการผลิตของบริษัทมากกว่า ห้าร้อย เมกะวัตต์ ปีที่ผ่านมา บริษัทสามารถดำเนินธุรกิจท่ามกลางปัจจัยท้าทายต่างๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความต้องการไฟฟ้าและไอน้ำของลูกค้าอุตสาหกรรมของบริษัท รวมทั้งราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้รายได้จากการดำเนินงานของบริษัทเพิ่มขึ้นจากปีก่อน จี พี เอส ซี มุ่งมั่นที่จะส่งมอบพลังงานไฟฟ้าที่มีเสถียรภาพ โดยคำนึงถึงคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม ผ่านกลยุทธ์แห่งความยั่งยืนที่ประสานกันภายใน สาม องค์ประกอบ Environment Social Governance เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ และ ดี เจ เอส ไอ จี พี เอส ซี พร้อมนำความรู้ ความเชี่ยวชาญ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ดูแลสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ผ่านโครงการกิจกรรมเพื่อสังคม ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจส่งมอบพลังงานที่มีเสถียรภาพ และพลังงานสะอาดสู่สังคม ควบคู่กับการให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้เสียทุกภาคส่วน จี พี เอส ซี ได้รับรางวัลมากมายจากทั้งในเวทีระดับประเทศและระดับสากล สะท้อนความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจของบริษัท จี พี เอส ซี นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life.